เรื่องของการป้องกันความปลอดภัยให้กับเอกสารนั้น เราให้ความสำคัญในส่วนที่เราจะเอามาใช้กับงาน ISO อยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการเปิดเอกสาร ส่วนที่ 2 ก็คือป้องกันที่จะไม่ให้มีการแก้ไข ส่วนที่ 3 ก็คือป้องกันการพิมพ์เอกสารออกมา ก่อนอื่นเราจะมาดูถึงคุณสมบัติ โดยทั่วๆไปของ PDF เมื่อเราได้มาแล้วหรือว่าสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างอันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างที่ยังไม่มี security หรือระบบความป้องกันสำหรับโปรแกรมนี้เราก็จะมาดูที่ Document Property ก็จะเห็นว่าจะถูกอนุญาตให้ทำได้ทุกอย่างนะครับ ในการเปลี่ยนเอกสาร ในการที่จะเข้าถึงเอกสาร หรือว่าการทำงานกับเอกสาร การปริ้นก็สามารถปริ้นในระดับที่ให้ความละเอียดได้สูงสุด แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าไม่มี security นะครับ หากเราเปิดโปรแกรมด้วย เปิดเอกสารด้วย Acrobat 9 Pro ที่เราใช้กันนะครับ เราจะสามารถดูได้ว่าเอกสารนี้มีคุณสมบัติของการป้องกันเอกสารอย่างไร จะมาดูที่ตรงเมนู Security ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปครั้งหนึ่ง เราจะหาเมนูที่ชื่อว่า Show Security Property นะครับ ก็จะบอกว่าเอกสารนี้ไม่มี Security และรายละเอียดก็จะเหมือนกันกับเมื่อสักครู่ก็คืออนุญาตให้ทำอะไรกับเอกสารก็ได้ อันนี้เป็นส่วนเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องความปลอดภัยก็คือเราจะมาดูก่อนว่าเอกสารที่เราได้มานั้นมีการป้องกันไว้อย่างไรบ้าง